115แล้ว
นี่ X ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ผม
X ไหน ชื่อแปดนี่ไวกำลังซอยเลยนะ
ที่ผมอยู่ข้างมาร์เก็ตตอนนี้
มาเก็ตนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ N7 อ่ะ
หันหลังมาช่วยผมดิ
พี่น็อตเอ้ยพี่น็อตจะขี่ม้าเหรอ
พี่น็อตยิงผมเหรอใครยิงกูเนี่ย
ไม่ใช่เหรอ
เข้าหัวตาย
ใช่เหรอ
เออพี่น็อตเตอร์เนี้ย
มาร์เก็ตตรง
พี่ของ
ตีใครเป็นหัวตีอะ
ไอ้กาเขียว
พี่หน่อย
ไอ้ผมเป็น
ซีนาย
ซีนาย
ใครถือธนูเล็งผมเยอะ
ใครไอ้บวก
โอ้
กี่คิวอะ
77
ฮะ
17 คิว
กูได้ยิน77
เอาใครรับเด็กบิ้วไม่กลับด้าน
ออยเวอร์บูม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 
เอาเต็มตามแล้ว
ปีคิวอะปีคิว
โนบิตะมาข้างล่างตัวนึงนะตรงตึกตรงข้างเครื่องย่อยพี่ล็อกให้การ์ดใครมาตึกเครื่องย่อยอ่ะ
ไม่มี
มัน
สองตัวโนบิตะมันจะขึ้นข้างบนมันขึ้นเอ้ยมันชาร์จโนบิตะ5ตัวเลยเฮียเยอะจัด
ผมอยู่ข้างล่างนะพี่
โอเคมันอยู่ดูไรพี่ดิเต็มเลยตึกเครื่องย่อยพี่ยิงได้
ต้องรอทำพร้อมกันวะ
พี่มันเห็นผมมันเห็นผมมันเห็นผม
โอ้โคตรเยอะเลย
ข้างบนเจ็บข้างบนเจ็บข้างบนเจ็บ3นัด
ต่อมันขึ้นไปเลยต่อ
3-4ตัวเลยมันชาร์จโนบิตะ
บนสามแทงมีตัวหนึ่งนะดีกว่ามั้ง
อยู่ตรงเนิน
มันคนละพวกไม่ใช่เหรอพี่
คนละพวก2พวกมาทากันอยู่ตอนนี้
นี่ศพพี่อยู่นี่พี่เมาของพี่
แล้วพวกพีบีไปไหนแล้วพี่
พีบีมันออกไปฝั่งโดนไอ้แก๊งดีเคยิงตายหมดเลยพวกชุดเหลืองมันน่ะที่วิ่งมาข้างนอกอ่ะ เฮ้ยหมาป่านี่ไม่ใช่ข้างในพวกเราไม่ใช่พวกเราชุดแดงป่า
อยู่ไหนพี่
ตรงไหน
อยู่ตรงตึกก๊อต
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
แดงหมาป่า เจ็บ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 
ตรงไหนอ่ะ
ตาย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  ไปท่อนตายไปท่อน
ตาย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 เฮ้ยใครยิงผมใครยิงผม
ฮัลโหลไอ้ลิมิเต็ดมาทางบ้านเราลิมิเต็ดมาทางบ้านเรานะ
ป้อมยามป้ายรถเมล์ป้ายรถเมล์ตัวนึง ป้ายรถเมล์ป้อมยามนะตัวนึง
พี่ตัวว่ะ
นัตตี้ระวังนะตรงป้อมยาม
ตรงป้อมยามไม่ใช่พวกเราที่ยิงนะ
ใช่พี่
ผมยิงผมไปยิงพี่
ตายตายตายป้อมยามตาย
สวยสวยสวย
โอ้ยขี้ยาโคตรเยอะเลยของอย่างเยอะ
เคลียร์แล้วต่อเคลียร์แล้วป้อมยาม
ผมไม่พี่พี่ทามมาตัวนึงมาสองตัวสองตัวตายหนึ่งตายหนึ่งพี่ทามผม
เพื่อนเราไอ้เพื่อนเรา
พี่ทามเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
พี่ทาม
ความแซมความแซม
ก๊อตได้เลยดิ
ความแซมพี่
ตู้ก๊อตก่อน
ตายยัง
ตายแล้วตายแล้วเหลือตัว
ของอยู่กับผมเต็มเลยเนี่ย
พี่ทามไปแล้วพี่ตรงศพตรงศพตรงศพพี่
กลับไม่ได้กลับไม่ได้
ตายตายตาย
สวยสวย
ไอ้นี่ดีวาย
เพื่อนอันนี้เพื่อนปะเพื่อนเก็บศพชุดเหลืองหน่อยเก็บชุดเหลืองหน่อยถอยเลยถอยเลย
go back go back go back go back
ต้องแซมใคร เท่จัดเท่จัดเท่จัดเท่จริง
ไปที่กันเจนเนาะเจน
โอ้เฮียพอแล้วเนี่ยละมั้ง
ไม่ฟาร์มเลยเลย
บอกอะไรว่าเพิ่งจะส่องกล้องเลย
โอ้เพิ่งจัดสองกล้อง
ค่อยเดี๋ยวค่อยทีหลัง
โปรฟาร์มโปรฟาร์ม
เนี่ยไอคนเนี้ยที่ยิงผมตอนแรกอะเก่งไหนวะ
เดฟเดฟเหรอ
เออ
ได้เอาตัวล็อกมาติด
อีซี่เลดว่ะรู้ยังแก๊งไหนแก๊งอันนี้ไง
แบงก็ลง
แก๊งแบงค์นั่นแหละมีแค่แก๊งแบงกับไอ้ดูดูก็ไอ้โนกิไม่ใช่เพื่อนโนกิ
เฮ้ยหน้าเราหน้าเรามีคนพี่หน้าเรามีคน
ไม่โดน
พี่ดา
ใกล้ไกลใกล้ไกลใกล้ไกล
ใกล้ใกล้เลยใกล้เลยใกล้เลยเดินหน้าเราเลย
มันจะมีตัว
พาพี่ไปแลกไม้ก่อนเว้ย
แหละเดินลงทิมลงเลยต่อทิมลงเลยต่อทิมลงเลยลงเลยทิมลงเลยเจอเลยเห็นไหมว่าไอ้มีบังเกอร์มีบังเกอร์มีบังเกอร์เออสวยที่แรกมันน่าจะเยอะว่ะ
เสียมันทีมบอกเลย
เฮ้ยผมเก็บเสียง
อ๋อเรียบร้อยไม่มันจะเปอร์เซ็นต์มันจะยากอะดิที่ดูกี่คนนะมันออนไลน์กี่คนเอาเลยป่ะเอาเลยป่ะ
เอาเลยป่ะเอาเลยป่ะ
M2 ยิงโค้ดป่ะแต่ว่ายิงตัวไกลๆก่อนนะ M2 ค้ำก่อน M2 จะเพิ่งลง
ยังมันยังไม่ออกมาเห็นนะสร้างบ้านก่อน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 
พี่สร้าง
ยังไม่โผล่
ถอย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 
ยังไม่โผล่คนที่เหลือ
อันจะล่าง
บอกพี่ทำดิวด้วยนะ ไม่ให้มันวางกำแพงได้ไม่ให้มันอุดอ่ะใครมีบ้าปะ
มาวางเตียงชั้นสองกันดิ
เฮ้ยอยู่บ้านผมอยู่แค่ทางสันเอง
บ้านทางสัน
อยู่ซ้ายมือนะเดี๋ยวผมดักทางเข้าให้
บ้านมีป้อม
แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้วเฮ้ยบ้านมีก็ปืนบ้านมีก็ปืนพี่ข้างใน
ซ้ายนะ
ตายเข้ามาตายเข้ามาตาย
ประตูพี่ก็ปืนข้างในมาอยู่ซ้ายมาอยู่ซ้าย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 เดี๋ยวนะผมขึ้นไปปะเนี่ย
เนี่ยอยากที่เรายิงห้องเหรอ ได้ให้ไปได้ให้
เหลือข้างล่างนะน้องเหลือข้างล่าง
รอนบ้องน้อยนะเราผมไม่อยู่กันพี่พี่หยุดยิงก่อน
รถอะ
บึ้มเนี่ยผมมาอยู่บึ้มไหม
ห้องนอนนะ
บึ้มไปได้ไหม
เราหากันบึ้มตรงไหนดีอ่ะ
ห้องนอนเนี่ยมีบ้องอยู่แล้ว
ยิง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 ดาว
ขึ้นมาคุมดิขึ้นมาคุมดิ
ลงบ้านแล้วลงบ้านได้ออกอะไรอ่ะเฮ้ยใครอะไรอ่ะยิงว่าปืนอ่ะปืนยังไม่ต่อเลยพี่พี่ไม่ต้องยิงว่าปืน
ห้องสองแล้วห้องเนี้ย
มันโยนทิ้งนี่
รับผมรับผมรับผมรับ
ตายตายตายหนึ่งตายหนึ่งโอเค
ไปวิ่งมาชาร์จดิ
ได้พี่ได้ไปพร้อมกัน
ไปวิ่งมาวิ่งเข้ามาคนหนึ่งดิหนูเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ย
เอออยู่ข้างล่างพี่ไม่ต่อไม่ต่อไม่ต่อ
ไม่ถึงบอกแล้วฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไม่ต้องเข้าไปจะยิงอีกโหลจะยิง
ต้องยิงต่อต้องยิงต่อ
ถอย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 
เองไม่หลบอ่ะพี่
หลบไปรู้ได้ไง
พี่มาฟังหน่อยพี่ฟังหน่อย
เหล็กเนี่ย
เอ้ยเอไปห้าหายเฮียใครเก็บมัน
รอมันขึ้นมันได้รู้ด้วย
เอาคืนพี่ดิ
นี่โยนแล้วข้างล่าง
นี่เอาไปซิมี
ห้องของ
ไม่ผมมีตอนไหนโอ้ยไอ้เหี้ยมันจะป้องตายตายตาย
ให้เจอบิวตองเจอบิวตองตองเจอบิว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 มายิงบิวได้ปะเดี๋ยวเรา
ลบลบลบ
เหลืออะไรเหลืออะไร
โอ้โหของเรียบเลย
โอ้ยเหี้ยลูกบ้องลูกบ้อง
เปิดประตูเข้าไปเปิด
ซีบีลังนึง
มี
เบอร์
บ้องไว้บ้องไว้บ้องไอ้
เบอร์รี่เยอะว่ะ
ไอ้ดำเปิดประตูเข้ามานะ
เบอร์รี่เราทั้งนั้น
กันเผานี่กันเผาอีก
พาเราไอ้เหี้ยไม่ต้องสนใจ
เอกกู10 100ไอ้เหี้ย
แล้วฝากก่อน
หลบดิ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 
เข้าไปแล้ว
ยี่หัวติดตัว
ผมว่าตาย
ไม่ตาย
เจ็บปะ
เย้ยสามนัดสามนัด
โอ้ยนัดเดียวเมื่อกี้มันตาย
ไม่ยิงเซนไม่อยู่
มันปิดกำแพงล้อมตัวมันอยู่บอลลงมาทางซ้ายบอลมีปืนปะ
มี
เฮี้ยก็ยิงกูเฮี้ยอะไรเนี่ย
มาเขาได้ดิ
กำแพงสามเหลี่ยมอ่ะ
เฮ้ยเอาไอ้เชี่ยเข้าหัวนัดเดียวปืนผมพังไอ้สัส
สามนัดตาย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 
ไอ้เชี่ยปืนผมพังไอ้สัส
คาสตรีมเลยเนี่ย
ตายหนึ่งในหนึ่งในหนึ่งในหนึ่ง เฮียตันมาแล้ว
ไปโคบเองอะไร
มันอะไรเหรอ
เยอะเลยเยอะเลย สวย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 
ตายหมดไอ้ตายปะ คนขับโดนหัวคนขับโดนหัว
ที่ผมไม่ลูกเพื่อนอะไรลูกดำเหรอ
ตายหนึ่งใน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 หนึ่งช็อตวันช็อตวัน ช็อตวัน
อ๋อไม่ เด็ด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 
อ้อมหลังเราดิ
กระเป๋าไม่เก็ตไม่เก็ต
อินเบสวันอินเบสวัน
หน้าตัวนี้ข้างหน้าตัวนี้
I can kill so many here. One second, one second.
ช็อตวัน
มายนมา
ผมมันที่สอง
เราออกตีปะ
ดีมันก็รู้ดิ
เราไม่เรายิงแล้วเราแอบไง
เอาเลยป่ะเอาเลยป่ะ
ผมไม่เอาตังค์วิวแล้วกัน
เอาเลยป่ะ
ยังไม่รู้ผมไม่รู้
เราแกล้งตกใจนะเอานะหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเด็ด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 
Yeah, we getting ready.
Maybe.
Red base, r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 ed base.
I'm sorry.
ครับผมครับผม
เว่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 
Oh, HV, HV, HV.
Where?
ฮะ
Oh, I think they trolling.
Trolling, they trolling. Fuck.
What?
ไอ้ชาตื่นไอ้ชาตื่น
What?
Holy fuck. I just shit myself.
Dead to dead. Oh, I kill him, I kill him.
I kill all dead.
ไม่ห้า
What panda? It's you?
Yeah.
อ่ะเฮีย
Fuck.